ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีให้บรรลุเป้าหมายตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้พี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีความสุขมารับทราบความเคลื่อนไหวกิจกรรมในรอบเดือนมีนาคมที่ผ่านมา จังหวัดสระบุรีจัดพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยและวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยและทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการช่างโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงได้เริ่มกระจายอำนาจการปกครองให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงอันเป็นการวางรากฐานที่สำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการพนักงานและลูกจ้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดสระบุรีเข้าร่วมพิธี จังหวัดสระบุรีจัดพิธีถวายภัตตาหารเพลและสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังประจำปีพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 5-7 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาในส่วนภูมิภาคโดยวันที่ 5 มีนาคม 2567 นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีวันที่ 6 มีนาคม 2567 นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีและวันที่ 7 มีนาคม 2567 นายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาฟื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณพื้นที่แม่น้ำป่าสักบ้านท่าราบตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้อันเป็นการส่งเสริมรณรงค์ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมตระหนักถึงความเสียสละและการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนตลอดจนเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อีกด้วย นายบัญชาชาวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนตามโครงการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนผู้ด้อยโอกาสและมีฐานะยากจนในพื้นที่จังหวัดสระบุรีโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 260 ทุนเป็นเงินทั้งสิ้น 520,000 บาทโดยมีนางจิตตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอหัวหน้าส่วนงานราชการกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีผู้ปกครองคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมในพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดสระบุรีเพื่อให้การจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมโครงการเมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชนปี 7 ณ โรงเรียนบ้านคุ้งเขาเขียว ตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นการดูแลสุขภาพของพนักงานและประชาชนรอบสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี โดยกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการตรวจสุขภาพ ได้แก่การวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก ตรวจสมรรถภาพปอด เอ็กซเรย์ปอด และพบแพทย์ การมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพให้แก่สถานศึกษา นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลและอนุญาตการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มะม่วงมันหนองแซงร่วมกันพิจารณาแก้ไขและหาข้อยุติกรณีการเกิดปัญหาการละเมิดเผยแพร่และการประชาสัมพันธ์ตลอดจนการแต่งตั้งคณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มะม่วงมันหนองแซงสระบุรีซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศให้มะม่วงมันหนองแซงสระบุรีเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เมื่อวันที่ 20 กันยายน ปีพุทธศักราช 2564 นายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีร่วมพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายฉบาปัตตานีและเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนเพื่อมอบให้แก่ช่างทอผ้าผู้ผลิตผู้ประกอบการนำไปถักทอผสมผสานกับลวดลายผ้าภูมิปัญญาท้องถิ่นตามความคิดสร้างสรรค์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่นให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทย นายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาแกนนำเยาวชนในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดจังหวัดสระบุรีประจำปี 2567 เพื่อพัฒนาเสริมสร้างเครือข่ายในการแจ้งเบาะแสข้อมูลข่าวสารและสร้างระบบการเฝ้าระวังมิให้ปัญหายาเสพติดเข้ามาแพร่ระบาดในชุมชนหมู่บ้านของตนเองโดยมีกลุ่มเป้าหมายในการอบรมตามโครงการดังกล่าวได้แก่นักศึกษาจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระบุรีนอกจากนี้ยังเป็นประธานการประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและปรับปรุงยุทธวิธีเพื่อพัฒนาผลลัพธ์และติดตามการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาวิเคราะห์การแก้ปัญหาต่อไป นายพลวัฒน์เทียนชัยมงคลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาแพลตฟอร์มเชื่อมโยงและบูรณาการข้อมูลสถิติการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาของประชาชนโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัยได้เข้าถึงโอกาสในการออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนำแคลอรี่ที่สูญเสียไปจากการออกกำลังกายและการเล่นกีฬามาใช้ประโยชน์และนำข้อมูลมาติดตามคำนวณผ่านโปรแกรมแอปพลิเคชัน Calorie Credit Challenge ซึ่งเป็นการบันทึกสะสมแคลอรี่ในการออกกำลังกายสำหรับคนไทย จังหวัดสระบุรีจัดประชุมคณะทำงานติดตามสถานการณ์ภัยแล้งจังหวัดสระบุรีเพื่อติดตามความพร้อมรับสถานการณ์ภัยแล้งในปีนี้ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสามารถป้องกันและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์โดยนายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานสั่งการให้ทุกอำเภอเร่งดำเนินการสำรวจตรวจสอบแหล่งน้ำและบ่อบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาและให้การประปาส่วนภูมิภาคหาแนวทางหรือจัดทำแผนรองรับในอนาคตกรณีการเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำนายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำตัวแทนจังหวัดสระบุรีร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานประเภทจังหวัด To be Number One ในกิจกรรม To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในระดับภาคกลางและภาคตะวันออกประจำปี 2567 ณ โรงแรมเอเชียพอร์ต ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนางจิตตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีร่วมงานวันสตรีสากลจังหวัดสระบุรีภายใต้แนวคิดเสริมพลังสตรีและเด็กหญิงขจัดความยากจนสู่ความเท่าเทียมระหว่างเพศบนพื้นฐานครอบครัวที่อบอุ่นโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสระบุรีได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนบทบาทสตรีในทุกภาคส่วนของสังคม จังหวัดสระบุรีแถลงข่าวการจัดงานแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกครั้งที่ 2 ประจำปี 2567 ซึ่งการจัดงานได้มีการกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 เมษายน 2567 ณ บริเวณถนนเลียบสันติสุข ถนนสุดบรรทัด และบริเวณวัดแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ซึ่งก็มีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในการแถลงข่าว เพื่อเป็นการย้อนรำลึกถึงประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของโลก และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และประชาสัมพันธ์ สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสระบุรี ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย อำเภอหนองแซงแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลมะม่วงมันหนองแซงประจำปี 2567 ในระหว่างวันที่ 27 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน 2567 ซึ่งการจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์งานให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และเชิญชวนนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมาชิมมะม่วงมันหนองแซงและร่วมงานชิมช็อปแชทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดการค้าขายและส่งเสริมการท่องเที่ยว สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสระบุรีนำคณะนักกีฬาเยาวชนโค้ชผู้ฝึกสอนกว่า 200 คนใน 19 ชนิดกีฬาเข้าพบนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเพื่ออำลาขอพรและรับฟังโอวาทก่อนจะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติราชบุรีเกมในระหว่างวันที่ 21-31 มีนาคมนี้โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีได้มีการมอบเงินสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาจังหวัดสระบุรีให้แก่นักกีฬาด้วย สุดท้ายผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายบัญชาชวรินทร์พร้อมด้วยนายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการในจังหวัดสระบุรีได้ออกไปให้บริการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอแก่งคอยและอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีพร้อมติดตามปัญหาอุปสรรคและความเดือดร้อนความต้องการของคนในหมู่บ้านในชุมชนเพื่อให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆได้ตรงความต้องการของพี่น้องประชาชน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต